สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ ช่วงฝนตกเนี่ยค่ะ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรรับประทานที่บ้านกันใช่ไหมอะคะ วันนี้นะคะบาสมาแนะนำเมนูที่บาสทานค่ะ นี่ก็คือ ที่เห็นนะคะซ้ายมือสุดค่ะ ก็คือน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ มีกุ้ง กุ้งแห้งทอดด้วยค่ะ แล้วก็มีมะเขือพวงลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็ผลไม้หนึ่งถ้วยนะคะ ก็คือลูกเนคทารีนค่ะ แล้วก็ชะอมชุบไข่นะคะ ไม่มันมากค่ะ เราใช้ลักษณะการอบมากกว่านะคะ แล้วก็ข้าวกล้องค่ะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ในทุกๆมื้อเลยนะคะ ก็คือผักค่ะ สำหรับวันนี้บัสเลือกเป็นผักกวางตุ้งนะคะ กาแฟไม่หวานค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ค่ะ ลองทานกันดูเมนูแนะนำนะคะ